เราก็เปลี่ยนบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับวันนี้ ขี่เจ้าสกูปปี้ไอนะครับตัวเก่านะครับ ของแต่ง ไม่มีอะไร ชิวหน้าครับนี่วัดท่าไม้ครับหลวงพ่อรวยนะครับอยู่ข้างล่างนี้ นี่ก็ จะเข้าไปโรบินสันก่อนนะครับก่อนทีมงานสายลั่นนะครับเขามีนัดกันอยู่ที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ น่าจะไปคุยอะไรกันสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปซื้อแบตก่อนครับแล้วเราก็จะวกออกมานะครับผม จะได้เป็นจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานที่ซื้อแบตนะครับโรบินสันนั่นเองนะครับผม นี่ก็ออกมาก่อนนะครับสายลั่นกำลัง ตามออกมาได้ติดนะครับบอกเขาบอกบอกก็แล้วว่า ออกมาก่อนแล้วครับไม่ต้องรอนะครับผม เพราะว่าเรารถไม่แรงนะครับต้องออกมาก่อนครับ ตัวพันทั้งนั้นนะครับที่วิ่งมานะครับ ผมก็ซื้อแบตแล้วผมก็จะไปรอที่โรบินสันนะครับผม ใกล้แล้วโรบินสัน เราก็ มาถึงโรบินสันแล้วครับผม นี่ ใหญ่โตมโหรีอ้าวไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬาร ตึ๊บเราก็จะไปเอาบัตรก่อนนะครับผม ชึบชึบชึบ ชึบได้แล้ว เราก็หาทำเลดีๆนะครับผม ชึบชึบ นี่ไงทำเลดีครับผม ชึบอ่า สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่โรบินสันนะครับกำลังจะเข้าไปนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศนะครับผม อืม ไม่มีโฆษณาให้นะครับ ดูการแต่งตัวนะครับ รองเท้าแตะ นี่ ข้างในครับข้างใน เรา เราจะไปตรงที่แบตเราเลยนะครับ อืม โอ้เย็นสบายครับมาห้างนี้ซื้อเรียบร้อยนะครับ สามร้อยเก้าสิบนะครับรับประกันหกเดือนนะครับ เอ้าสายลั่นทำไมมาโรบินสันครับ รับประกันแค่หกเดือนเองโอ้โห รับประกันน้อยมากครับ ลีเดียม ไอออนแบตเตอรี่ สามพันเองตอนนั้นเป็นสามพันสอง งงเลย โอเคครับผมเสร็จภารกิจนะครับ แบตสามร้อยเก้าสิบนะโอ้โห นึกว่ารับประกันหนึ่งปีนะครับไม่ใช่ รับประกันหกเดือนซะงั้น เหมือนเราเห็น อะไรสักอย่างนะครับ ไปได้อยู่ เหมือนเราเห็นสายลั่นนะครับเข้ามานะครับหนึ่งลำนะครับ อืม เชฟเชฟ รวมรวมกันที่ไหนครับ เอาย้ายย้ายที่เลยครับ เห็นบอกว่าไปรวมกันที่สะพานครับ
สะพาน สะพานเนี่ย ว่ามาที่นี่
เบลบอกว่าไงครับ
พูดโรบินสันเนี่ย
งั้นรอรอนี้ก่อนก็ได้ครับ มาก่อนหรือมา
ตามหลังกันมา
อ้าวหาย
มาก่อนครับต่อ รอกันตรงนั้นผมมา
โอเคครับ งั้นเราก็รอตรงนี้ก่อน
ผิดนั้นครับกับทีมงานสายลั่นสองคนนะครับผมไม่ได้รอผิดนั้นนะครับ เห็นแกรออยู่ โรบินสันนะครับเลยเข้าไปทักท้วงซะหน่อยนะครับโอ้โห โทรถามน้องเบลว่า อยู่สะพานแล้วโอ้โห เราก็จะไปเส้น คำนอกนะครับคำนอก ไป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  โอ้โหไม่มีที่จอดรถเลย คุณครับผู้ผู้ผู้ แม่นู่นเลย สี่โบสี่เบ เนี่ย <laughs> บอบอโอ้ย ขับลำบาก
นายไปเจอ
ฮะ
นายเหรียญบัวด้วยนะเลย
อะไร
ไม่ใช่
เห็นมันไปเหี่ยวอยู่โรบินสันนะ
ถ้ามีกลุ่มหนึ่งจะเดินทางบ่ายก็ไปก่อนแล้วอีกกลุ่มหนึ่งถ้าจะไปกลางคืนผมก็จะรอ ทำเป็นสองกลุ่มแต่ไปรวมตัววัน วันที่สองเช้าตีห้าอยู่อุดรก็ได้หรือว่าจะไปวันที่หนึ่งบ่ายพร้อมกันก็ได้ มันได้สองสองอย่างจะไม่ต่อ คือบางคนน่ะติดงานเนาะเราก็ไม่อยากให้เสียงานเราก็ขยับไปหกทุ่ม ใช่ไหมถึงอุดรเต็มที่ก็ตีสี่ผมเคยวิ่งกับอ้วนแค่สามชั่วโมงเอง
แต่ว่ารถ service นี่กับผมนี่จะไปก่อนนะล่วงหน้าไปก่อนใครจะฝากของก็ต้องเอามาฝากก่อนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่แล้ว อุปกรณ์เนี่ยผมไม่อยากให้เป็นตังค์ คือตังค์น่ะ อย่างอย่างผมเป็นนำทีมเนาะมันหยิบใช้จ่ายง่ายผมผมอยากให้ทุกคนว่าสมมติว่าทางนี้พร้อมกันคนละร้อยสองร้อยก็ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับนักเรียนมาสมทบกันดีกว่า
เรา
ไม่อยากให้เป็นตังค์เพราะตังค์น่ะมันซั่วได้ห้าพันเนี่ยซื้อยังไงก็มีเงินทอน
เรา เราจะเน้นอะไรเอา
อุปกรณ์ของนักเรียน
อ๋อให้ให้เน้นไปทางนั้นแม่นบ่ครับ
ครับคุณอยากเอาชุดนักเรียนรองเท้านักเรียนได้แต่อุปกรณ์กีฬาผมจัดแล้ว
แต่ว่าตังเรามีสักหน่อยไม่ดีไหมดีไหมสักไม่ต้องเอาเยอะ
เพื่อ
ก็ เพื่อบางเทื่อเฮาสิ่งที่เฮาคาดบ่ถึงซื้อบ่ได้เฮาบ่ได้ซื้อไปเขาอยากไปซื้อหยังก็ซื้อ
เปล่าเปล่าทางนู้นเขามีเขามีแต่เราไปสมทบ
เขามีอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่คือว่าทางระยองชลบุรีเขามาพร้อมแล้ว
จบการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ
เขามีทุกอย่างแต่เราเนี่ยไปสมทบ เข้าใจวะ
เราก็จะเดิน ทางกลับก่อนนะครับผม ว่าเดี๋ยวไม่ทันคุยโทรศัพท์นะครับผม เราก็จะออกเส้นหลักนะครับ